เมื่อเสียงปืนดังก้องในโรงพยาบาล หมาจรจัดตัวหนึ่งกลับกลายเป็นฮีโร่ ใบหน้าหมาสัญลักษณ์การชนกันจากแค่สุนัขไร้บ้านสู่กุญแจสำคัญของคดีอาชญากรรมระดับชาติ ใครกันที่ต้องการมัน และความจริงที่ซ่อนอยู่คืออะไร พบกับเรื่องราวสุดระทึกที่จะทำให้คุณลุ้นจนแทบลืมหายใจ เปลวไฟ เสียงฝนตกกระทบพื้นถนนดังแปะๆลมแรงพัดกิ่งไม้ไหวกรอบแกรบในความมืดของค่ำคืนถนนหน้าโรงพยาบาลชื้นฉวยด้วนหัดหยาดเงาคนไข้บางตาเหลือเพียงแสงไฟวูบไหวสะท้อนกับกระจกใสของประตูทางเข้า ห้อง เสียงเห่าดังขึ้นกระทันหันฝีเท้าของบางอย่างเคลื่อนผ่านพื้นเปียกตึก ตึก ตึก ร่างของสุนัขจรจัดปรากฏขึ้นกลางลานจอดรถมันตัวเปียกโชกขนสีน้ำตาลเข้มแนบไปกับผิวหนังดวงตากลมโตสะท้อนแสงไฟราวกับกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครสนใจพยาบาลที่อยู่เวรแค่เหลือบตามองแล้วหันกลับไปทำงานต่อ แต่แล้ว เสียงเห่าดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เต็มไปด้วยความเร่งร้อน ห้องห้องห้อง สุนัขพุ่งตัวไปที่ประตูทางเข้ามันใช้ขาหน้าตะกุยกระจกร่างเล็กๆของมันสั่นระริกจากความหนาวและความตื่นตระหนกผู้คนเริ่มหันมามองบางคนขมวดคิ้วบางคนเดินถอยหลังด้วยความระแวง ทันใดนั้น เสียงครืน ดังมาจากด้านหลังโรงพยาบาลคล้ายบางสิ่งถล่มลงมา เสียงกรีดร้องดังแทรกขึ้นกลางความเงียบดวงตาของทุกคนเบิกกว้าง พยาบาลรีบคว้าวิทยุสื่อสารรายงานเหตุการณ์ด้วยเสียงสั่นเครือขณะที่สุนัขจรจัดตัวนั้นยังคงเห่าไปมันวิ่งวนอยู่ที่เดิมขุดขาตะกุยพื้นเหมือนพยายามบอกบางอย่าง แต่ไม่มีใครเข้าใจมันเลย พยาบาลที่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ถึงกับสะดุ้งเธอหันไปสบตากับเพื่อนร่วมงานก่อนที่ทั้งคู่จะรีบวิ่งไปทางด้านหลังโรงพยาบาลเสียงครืนที่ได้ยินเมื่อครู่ยังคงก้องอยู่ในหูหัวใจของเธอเต้นแรงฝ่ามือเย็นเฉียบ ห้องห้อง สุนัขจรจัดตัวนั้นยังคงใหม่หุยยุดมันวิ่งไปข้างหน้าแล้วหันกลับมาทำท่าเหมือนเรียกให้พวกเขาตามไปทุกคนมองหน้ากันด้วยความลังเลแต่แล้วก็มีเสียงจากเจ้าหน้าที่เวรตะโกนลั่นมา มีคนติดอยู่ข้างใน ดวงตาของพยาบาลเบิกกว้างเธอรีบก้าวตามเจ้าหน้าที่ไปตามทางเดินที่ทอดยาวลมหายใจเริ่มติดขัดเสียงฝีเท้าเร่งร้อนดังสะท้อนผนังเย็นยะเยือกจนขนลุก ที่มุมตึก พื้นคอนกรีตพังถล่มลงมาเป็นวงกว้างฝุ่นควันคลุ้งไปทั่วใต้กองซากปรักหักพังมีเงาของใครบางคน เสียงครางเบาๆดังลอดออกมาพยาบาลรีบก้าวเข้าไปใกล้ขณะที่สุนัขจรจัดตัวนั้นกระโจนเข้าไปก่อนแล้วมันใช้จมูกดมกลิ่นอย่างรวดเร็วก่อนจะเห่าเสียงดังขึ้นอีกครั้งโฮ่งโฮ่งราวกับพยายามชี้ตำแหน่งให้ชัดเจน เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เพิ่งมาถึงรีบเข้ามาช่วยขุดเศษซากอิฐออก ช่วยด้วย เสียงแหบแห้งของผู้บาดเจ็บดังขึ้นจากใต้ซากปรักหักพังดวงตาของพยาบาลเริ่มร้อนเผาเธอหันไปมองสุนัขตัวนั้นมันยังคงขุดต่อไปแม้จะมีเศษหินบาดอุ้งเท้าจนเลือดไหล อดทนนะคะ เราจะช่วยคุณออกมาเดี๋ยวนี้ แต่แล้ว เสียงแตกหักดัง กรอบ พื้นใต้เท้าของทุกคนเริ่มสั่นไหว พื้นใต้เท้าสั่นสะเทือน เจ้าหน้าที่กู้ภัยชะงักไปเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะตะโกนลั่น ถอยออกมาเดี๋ยวนี้ พื้นกำลังจะพัง พยาบาลรีบก้าวถอยหลังหัวใจเต้นแรงร่างของเธอแข็งทื่อด้วยความกลัวขณะที่เสียงกรอบกรอบดังขึ้นจากโครงสร้างที่แตกร้าวฝุ่นควันเริ่มฟุ้งกระจาย แต่สุนัขจรจัดกลับไม่ขยับ มันยังคงเห่าไม่หยุดดวงตากลมโตจ้องไปที่ร่างของผู้บาดเจ็บที่ยังติดอยู่ด้านในมันพยายามขุดต่อแม้กรงเล็บจะครูดไปกับเศษปูนจนมีเลือดไหล เฮ้ เจ้าหมา ออกมาเร็ว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งตะโกนแต่สุนัขกลับเงยหน้าขึ้นสบตากับพวกเขาเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะพุ่งตัวเข้าไปลึกกว่าเดิม ไม่นะ เดี๋ยว โครม เสียงถล่มดังสนั่นผนังด้านข้างพังลงมาเป็นฝุ่นตลบร่างของสุนัขหายไปในพริบตาพยาบาลยกมือปิดปากดวงตาเบิกกว้างขณะที่ทุกอย่างถูกปกคลุมด้วยความเงียบ ไม่มีเสียงเห่าอีกแล้ว ไม่นะ เจ้าหมา พยาบาลพึมพำหัวใจเธอเต้นรัวเธอรู้สึกเหมือนลมหายใจติดขัดไปชั่วขณะทุกคนรอบตัวเธอยืนนิ่งตกตะลึงกับภาพตรงหน้า แต่แล้ว เศษอิฐก้อนหนึ่งขยับ เสียงขุดคุ้ยดังขึ้นเบาๆตามมาด้วยเสียงครางแผ่วๆ ห้องห้อง มันยังไม่ตาย ดำเนินต่อ ห้องห้อง มันยังไม่ตาย หัวใจของพยาบาลกระตุกวูบเธอแทบไม่เชื่อหูตัวเองเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่กำลังตกตะลึงรีบพุ่งเข้าไปใช้มือดึงซากปูนที่ทับร่างสุนัขออก มันอยู่ตรงนี้ เสียงของหนึ่งในทีมกู้ภัยตะโกนทุกคนกรูกันเข้าไปช่วยท่ามกลางฝุ่นควันที่ลอยฟุ้งพยาบาลรีบคุกเข่าลงข้างๆสุนัขขนของมันเต็มไปด้วยฝุ่นและคราบเลือดหายใจหอบทีแต่อย่างเหลือเชื่อมันยังคงจ้องไปที่ร่างของผู้บาดเจ็บ มันพยายามบอกอะไรบางอย่าง เธอพึมพำดวงตาสั่นไหวสุนัขขยับตัวเล็กน้อยก่อนจะใช้จมูกดุนเศษซากที่อยู่ข้างๆราวกับจะชี้เป้าให้เห็น เจ้าหน้าที่รีบขุดตรงจุดนั้นและเพียงไม่กี่วินาทีต่อมา เจอแล้วมีคนอยู่ใต้ซากนี้ เสียงตะโกนดังขึ้นทุกคนเร่งมือขุดคุ้ยจนพบร่างของชายวัยกลางคนที่หมดสติอยู่ใต้โครงสร้างที่ถล่ม เขายังมีชีวิตอยู่ ทีมกู้ภัยรีบช่วยกันดึงตัวชายคนนั้นออกมาชีพจรของเขาเต้นอ่อนพยาบาลรีบเข้าไปตรวจสัญญาณชีพก่อนจะเงยหน้าขึ้นและตะโกน เตรียมเปล เราต้องพาเขาเข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้ แต่แล้ว เสียงอ่อนแรงดังขึ้นข้างๆเธอ ห้อง พยาบาลหันไปมองสุนัขจรจัดที่ช่วยชีวิตคนไว้กำลังนอนแน่นิ่งหายใจขาดเป็นช่วงๆมันใช้แรงเฮือกสุดท้ายมองขึ้นมาทางเธอดวงตาของมันยังเต็มไปด้วยความหวัง และจากนั้น มันก็หยุดขยับ ไม่นะ อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ พยาบาลรีบยื่นมือไปแตะร่างของสุนัขหัวใจของเธอเต้นแรงมันยังหายใจอยู่แต่แผ่วเบาเหลือเกิน ขาของมันเต็มไปด้วยบาดแผลเลือดไหลซึมลงบนพื้นปูนเย็นเยียบ เธอเงยหน้ามองเจ้าหน้าที่กู้ภัย เราต้องช่วยมัน แต่ทุกคนดูเหมือนจะลังเลพวกเขาเพิ่งดึงชายที่หมดสติออกมาได้และตอนนี้ต้องรีบนำเขาเข้าไปในห้องฉุกเฉินสุนัขตัวนี้มันจะต้องถูกทิ้งไว้ตรงนี้จริงๆหรือ มันเป็นแค่หมาจรจัด ใครบางคนพึมพำแผ่วเบา หัวใจของพยาบาลกระตุกวูบเธอเม้มริมฝีปากแน่นก่อนจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธออุ้มมันขึ้นมา ถ้ามันไม่ได้ช่วยเห่าเตือน พวกเราคงไม่รู้ว่ามีคนติดอยู่ข้างใน ฉันจะไม่ปล่อยมันไว้แบบนี้ ดวงตาของเธอแข็งกร้าวน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวจนทุกคนรอบตัวนิ่งเงียบไปชั่วขณะก่อนที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งจะพยักหน้า ก็ได้รีบพามันเข้าไปในโรงพยาบาล เธออุ้มร่างของมันแนบอกฝ่ามือของเธอเปียกชุ่มไปด้วยเลือดหัวใจของสุนัขยังเต้นแผ่วๆแต่มันอ่อนแรงเหลือเกิน อดทนไว้นะ เธอกระซิบขณะที่รีบก้าวเข้าไปในอาคารท่ามกลางเสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่และพยาบาลที่เร่งรีบนำผู้บาดเจ็บเข้าไปข้างใน แต่แล้ว เสียงไซเรนของรถตำรวจดังขึ้นจากด้านหน้าโรงพยาบาล ประตูทางเข้าถูกผลักเปิดออกและชายชุดดำสองคนก้าวเข้ามาด้วยใบหน้าตึงเครียดสายตาของพวกเขาจ้องไปที่ร่างของผู้บาดเจ็บ และในเสี้ยววินาทีพยาบาลก็รู้ว่า ชายคนนั้นไม่ใช่แค่เหยื่อธรรมดา เสียงไซเรนยังคงก้องอยู่ด้านนอก ชายชุดดำสองคนก้าวเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดดวงตาของพวกเขาจับจ้องไปที่ร่างของชายที่เพิ่งได้รับการช่วยเหลือราวกับกำลังจับผิดบางอย่าง ผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ พยาบาลรู้สึกถึงความผิดปกติเธอหันไปมองเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่ยืนอึ้งทุกคนเริ่มซุบซิบกันเบาๆ เฮ้ เรามีสิทธิ์รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่งถามขึ้น ชายชุดดำปรายตามองพวกเขาก่อนจะหยิบตราตำรวจออกมา เรากำลังตามล่าตัวเขา เขาคือผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม เสียงรอบตัวเงียบกริบ พยาบาลเบิกตากว้างเธอรีบหันไปมองร่างของชายที่หมดสติอยู่บนเปลหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทันที เป็นไปไม่ได้เขาดูเหมือนแค่คนบาดเจ็บธรรมดา แต่ไม่ทันที่เธอจะคิดอะไรต่อชายคนนั้นขยับตัว อึก เสียงครางแผ่วดังขึ้นก่อนที่มือของเขาจะกระตุกเล็กน้อยเปลือกตาของเขาค่อยๆเปิดขึ้นและสิ่งแรกที่เขาเห็น คือชายชุดดำสองคนที่จ้องมาที่เขาราวกับเหยื่อในกรงขัง แววตาของเขาสะดุ้งวูบเปลี่ยนเป็นความตื่นตระหนกก่อนที่ร่างของเขาจะพยายามดิ้นขยับหนี อย่าขยับ หนึ่งในตำรวจตะโกนแต่ในเสี้ยววินาทีชายบาดเจ็บกลับใช้แรงเฮือกสุดท้ายกระโจนลงจากเปล ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก พยาบาลกรีดร้องเจ้าหน้าที่กู้ภัยถอยหลังด้วยความตกใจชายคนนั้นแม้จะบาดเจ็บสาหัสแต่เขาก็ใช้แขนยันพื้นก่อนจะพุ่งตัวไปทางประตูทางออก เขากำลังหนี ตำรวจรีบชักปืนออกมาเสียงสั่งการดังขึ้น หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเรายิง แต่แทนที่เขาจะหยุด เขากลับคว้าบางอย่างขึ้นมาจากพื้น ไม่นะ เขามีมีด พยาบาลอุทาน เสียงตะโกนดังขึ้นก่อนที่มีดจะฟาดลงมา ฉัว พยาบาลกรีดร้องร่างของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเซตลาไปด้านหลังเลือดสีแดงสดกระเซ็นลงบนพื้นขาวสะอาดทุกคนตกตะลึงไปชั่วขณะ เขาทำร้ายตำรวจ ชายต้องสงสัยกัดฟันแน่นดวงตาแดงก่ำราวกับสัตว์ที่จนมุมแต่เขาไม่คิดจะยอมแพ้ เขาปัดข้าวของใกล้ตัวกระจายเกลื่อนพื้นก่อนจะพุ่งตัวไปที่ประตูทางออกหมายจะหลบหนี แต่แล้ว โฮ่ง เสียงเห่าดังขึ้นกระทันหัน ร่างของสุนัขจรจัดที่อ่อนแรงมาตลอดพุ่งเข้าขวางทาง แม้ร่างกายของมันจะเต็มไปด้วยบาดแผลแม้จะหายใจติดขัดแต่มันยังมีแรงพอที่จะกระโจนเข้าหาชายคนนั้นงับเข้าที่แขนของเขาเต็มแรง อากก เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังก้องไปทั่วชายต้องสงสัยสะบัดแขนอย่างแรงพยายามสลัดสุนัขออกแต่เขาประมาทไป ปัง ปัง เสียงปืนดังขึ้นสองนัดกระสุนพุ่งเข้าที่ขาของเขา ชายต้องสงสัยทรุดลงกับพื้นมีดในมือร่วงหล่นเลือดไหลซึมออกมาจากบาดแผลตำรวจรีบกรูกันเข้าไปล็อกตัวเขาทุกอย่างจบลงในพริบตา แต่พยาบาลไม่ได้สนใจชายคนนั้นเลย เธอรีบวิ่งไปหาร่างของสุนัขที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นมันเสียเลือดมากขึ้นกว่าเดิมดวงตาที่เคยสดใสเริ่มพร่ามัว ไม่เอานะ นายทำได้ดีมากแล้วอดทนไว้ เธออุ้มมันขึ้นมาแนบอกน้ำตาของเธอเริ่มไหลลงมาเปื้อนขนประเลือดของมัน ช่วยมันที ใครก็ได้ เจ้าหน้าที่พยาบาลอีกคนรีบเข็นเตียงเข้ามาพวกเขาวางร่างของมันลงอย่างระมัดระวังก่อนจะเร่งพามันเข้าไปในห้องฉุกเฉิน ไฟห้องผ่าตัดเปิดขึ้น แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า มันจะรอดหรือเปล่า ติดติดติด พยาบาลยืนตัวแข็งมองผ่านกระจกไปยังห้องฉุกเฉินที่ทีมสัตวแพทย์กำลังเร่งมือช่วยเหลือสุนัขจรจัดตัวนั้นมันนอนนิ่งอยู่บนเตียงเล็กๆสายระยงระยางเต็มตัว มันยังหายใจอยู่แต่มันจะไหวหรือเปล่า เธอกำมือแน่นหัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะภาพตอนที่มันพุ่งเข้าขวางผู้ต้องสงสัยยังติดตาถ้าไม่มีมันตำรวจอาจไม่ทันตั้งตัวและบางทีเธอเองก็อาจเป็นเหยื่อไปแล้ว มันเป็นฮีโร่ เสียงแหบพร่าของเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่งดังขึ้นข้างๆเธอทุกคนที่อยู่ตรงนั้นมองสุนัขตัวนี้ด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปจากแค่หมาจรจัดกลายเป็นวีรบุรุษที่ช่วยชีวิตคนเอาไว้ แต่เรากำลังเสียมันไป เสียงจากสัตวแพทย์ด้านในดังขึ้นทุกคนชะงักพยาบาลใจหายวูบเธอเห็นอัตราการเต้นของหัวใจบนหน้าจอเริ่มลดลง ติดติดติด เสียงมันช้าลงเรื่อยๆ พยาบาลไม่รู้ตัวเลยว่าเธอกำลังร้องไห้เธอกำมือแน่นก่อนจะกระซิบเบาๆราวกับกำลังอ้อนวอน นายต้องรอดนะได้โปรด แต่แล้ว เสียงเครื่องวัดชีพจรดังยาว ติดดดดด ทุกอย่างเงียบกริบ ติดดดดด เสียงเครื่องวัดชีพจรดังยาวเป็นเส้นตรงพยาบาลรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ไม่นะ เธอพึมพำน้ำตาไหลลงอาบแก้มร่างของสุนัขจรจัดยังคงนอนนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวสัตวแพทย์ข้างในห้องรีบเร่งมือทำ CPR ให้มันร่างกายของมันสั่นสะเทือนจากแรงกด เพิ่มออกซิเจน หัวใจมันหยุดเต้นแล้ว พยาบาลกลั้นหายใจทุกวินาทีเหมือนถูกยืดออกจนยาวนานขึ้น กรุณาได้โปรดเถอะ เธอได้แต่ภาวนา สัตวแพทย์ดึงเครื่องกระตุ้นหัวใจมาแผ่นช็อตไฟฟ้าถูกแนบเข้ากับร่างของมัน 1 2 ช็อต ปัง ร่างของสุนัขกระตุกขึ้นเล็กน้อยแต่หน้าจอยังเป็นเส้นตรงไม่มีชีพจร อีกครั้ง ปัง เร็วเข้า นายต้องรอด ติดติด จู่ๆเสียงชีพจรกลับมา พยาบาลสะอื้นออกมาอย่างไม่รู้ตัวสัตวแพทย์ทุกคนถอนหายใจโล่งอก มันยังมีชีวิตอยู่ เธอยกมือปิดปากร้องไห้ออกมาทั้งรอยยิ้มดวงตาเธอเบิกกว้างมองดูสุนัขที่ยังคงนอนนิ่งแต่ตอนนี้มันยังอยู่กับพวกเขา พักฟื้นสักระยะ มันจะดีขึ้นสัตวแพทย์กล่าวพร้อมกับลูบหัวมันเบาๆพยาบาลทรุดลงนั่งหัวใจเธอพองโตไปด้วยความหวัง และในที่สุดเจ้าหมาจรจัดตัวนี้ก็ไม่ใช่แค่สุนัขไร้บ้านอีกต่อไปแล้วมันคือวีรบุรุษที่ทุกคนจดจำพยาบาลกระซิบแผ่วเบาเธอมองผ่านกระจกไปยังร่างของเจ้าหมาที่ตอนนี้ถูกห่มด้วยผ้าหนาๆบนเตียงของห้องพักฟื้นแม้มันจะยังไม่ลืมตาแต่จังหวะการหายใจกลับมาเป็นปกติขึ้น ทุกคนในโรงพยาบาลรับรู้ถึงปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น จากแค่สุนัขจรจัดธรรมดามันกลายเป็นฮีโร่ที่ช่วยชีวิตคนข่าวแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วนักข่าวมารวมตัวกันที่หน้าประตูโรงพยาบาลสื่อต่างๆพากันรายงานเรื่องราวอันน่าประทับใจนี้ แต่ท่ามกลางเสียงฮือฮาของผู้คนพยาบาลกลับรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ติดอยู่ในใจ ถ้าหมานี่ช่วยผู้บาดเจ็บออกมาเธอคิดในใจแปลว่ามันต้องอยู่กับเขาก่อนเกิดเหตุแล้วทำไมมันถึงอยู่ที่นั่นตั้งแต่แรก เธอหันไปมองชายผู้ต้องสงสัยที่ยังถูกควบคุมตัวในห้อง ICU เขาอยู่ในอาการโคม่ายังไม่ได้สติแต่ตำรวจยังเฝ้าเขาไว้ไม่ห่าง หรือว่า พยาบาลขมวดคิ้วหมาตัวนี้อาจรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น แต่ก่อนที่เธอจะคิดอะไรต่อ พี่คะ เสียงของพยาบาลอีกคนดังขึ้นเธอหันขวับไปมองก่อนที่อีกฝ่ายจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงแตกตื่น มีคนกำลังบุกเข้ามาที่โรงพยาบาลค่ะ อะไรนะ ก่อนที่เธอจะทันตั้งตัวประตูทางเข้าก็ถูกกระแทกอย่างแรง โครม ประตูทางเข้าถูกกระแทกอย่างรุนแรงพยาบาลสะดุ้งเฮือกเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังขึ้นพร้อมกับเงาของชายชุดดำ2-3 คนที่บุกเข้ามาอย่างเร่งรีบ ไม่มีใครขยับ เสียงตะโกนดังขึ้นตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของผู้คนในโรงพยาบาลนักข่าวและประชาชนที่มามุงดูอยู่ด้านนอกแต่คือทุกคนต่างตื่นตระหนกบางคนรีบวิ่งหนีไปยังมุมปลอดภัยขณะที่ตำรวจประจำโรงพยาบาลชักอาวุธขึ้นมา สถานการณ์พลิกผันในพริบตา พยาบาลรีบก้าวถอยหลังพลางเหลือบมองไปที่ห้องพักฟื้นของเจ้าหมาจรจัดมันยังนอนนิ่งอยู่บนเตียงโดยไม่รู้ว่าภัยอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามา พวกมันเป็นใคร ตำรวจคนหนึ่งกระชับปืนแน่นขณะที่ชายชุดดำคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับเสียงหัวเราะแผ่วเบาแววตาของเขาเย็นชาและไร้ความปราณี เรามาเอาตัวมันไป เขาชี้ไปยังชายที่ยังนอนหมดสติอยู่บนเตียง ICU ผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมที่ทุกคนกำลังจับตาอยู่ ไม่ได้ เขาคือผู้ต้องสงสัยของเรา ตำรวจตอบเสียงแข็ง ชายชุดดำยิ้มเยาะ คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงคดีฆาตกรรมธรรมดาหรือ หมายความว่ายังไง ตำรวจขมวดคิ้ว ชายชุดดำก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าวแล้วพูดด้วยน้ำเสียงแฝงความเย้ยหยัน พวกคุณไม่รู้อะไรเลย ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แค่เหยื่อหรือฆาตกรเขาเป็นคนที่กำลังหนีจากบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ทุกคนเงียบกริบ พยาบาลสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดในอากาศเธอกลืนน้ำลายลงคอพลางหันไปมองร่างของเจ้าหมาจรจัดที่ยังคงหลับไหลอยู่มันดูอ่อนแรงเหลือเกิน แต่เธอรู้ว่ามันเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องราวนี้ มันรู้อะไรบางอย่าง แต่ยังไม่ทันที่ใครจะได้พูดอะไรต่อ ห้อง เสียงเห่าดังขึ้นกระทันหัน ทุกคนหันขวับไปมองเจ้าหมาตัวนั้นตื่นแล้ว มันพยายามลุกขึ้นแม้ร่างกายจะอ่อนแรงดวงตาของมันจ้องเขม็งไปที่ชายชุดดำมันรู้จักพวกเขา ชายชุดดำชะงักไปชั่วขณะก่อนจะกัดฟันแน่น สุนัขตัวนี้มัน ปัง เสียงปืนดังขึ้น กระสุนพุ่งตรงไปที่เจ้าหมาพยาบาลกรีดร้องสุดเสียงแต่ในเสี้ยววินาที ตำรวจพุ่งเข้าขวาง อากก เขาล้มลงไปกับพื้นกระสุนเจาะเข้าที่ไหล่เลือดไหลซึมออกมา สถานการณ์ระเบิดขึ้นในพริบตา ตำรวจคนอื่นรีบเปิดฉากยิงสวนกลับเสียงปืนดังระงมไปทั่วโรงพยาบาลผู้คนพากันกรีดร้องหนีเอาตัวรอด แต่ท่ามกลางความโกลาหล เจ้าหมาจรจัดยังคงจ้องมองชายชุดดำราวกับมันรู้อะไรบางอย่าง มันก้าวออกจากเตียงอย่างช้าๆแม้ขาจะสั่นแต่ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความแน่วแน่ มันไม่กลัว ชายชุดดำตวาดออกมา จับมันเร็ว มันเป็นหลักฐานสำคัญ หลักฐานงั้นหรือ พยาบาลตกตะลึงนี่แปลว่าหมาตัวนี้อาจรู้ความจริงเกี่ยวกับอาชญากรรมนี้ เธอรีบก้มลงไปคว้าเจ้าหมาเอาไว้ในอ้อมแขนแล้ววิ่งฝ่ากระสุนออกไป ทางนี้ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพยายามเปิดทางให้เธอ เธอวิ่งสุดแรงเกิดร่างของเจ้าหมาสั่นระริกแต่มันก็ยังพยายามประคองตัวเองเอาไว้ พวกเขาต้องออกไปจากที่นี่ อย่าให้พวกมันหนีไปได้ เสียงตะโกนของชายชุดดำดังขึ้นแต่ไม่ทันเสียแล้วตำรวจเสริมกำลังเข้ามาปิดล้อมสถานการณ์กระสุนจากเจ้าหน้าที่สาดไปทั่วจนกลุ่มชายชุดดำต้องถอยร่น จับมันให้ได้ มันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคดีนี้ ชายชุดดำพยายามหนีแต่ตำรวจล้อมพวกมันไว้หมดแล้ว ไม่รอด พยาบาลรีบพาเจ้าหมาผ่านทางเดินเล็กๆไปยังทางออกด้านหลังเธอวิ่งออกไปในความมืดขณะที่เสียงปืนและเสียงไซเรนยังคงดังอยู่ด้านหลัง เธอรอดแล้วและมันก็รอดด้วย หลายวันต่อมา ข่าวใหญ่ถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศ ชายต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมเป็นพยานคนสำคัญในคดีคอร์รัปชันระดับสูงเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนถูกเปิดโปงและจับกุม และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะสุนัขจรจัดตัวหนึ่ง มันถูกตั้งชื่อใหม่ว่าฮีโร่ หลังจากพักฟื้นจนหายดีมีครอบครัวหนึ่งตัดสินใจรับเลี้ยงมันมันไม่ได้เป็นแค่หมาจรจัดอีกต่อไป แต่มันเป็นวีรบุรุษที่ช่วยเปลี่ยนประวัติศาสตร์ พยาบาลมองดูมันในสวนสาธารณะวันนั้นเป็นวันที่อากาศดีเจ้าฮีโร่นอนหลับสบายอยู่ใต้ต้นไม้ เธอลูบหัวมันเบาๆแล้วกระซิบว่า ขอบคุณนะ ถ้าไม่มีนายฉันก็คงไม่รอดอะเจ้าหมาลืมตาขึ้นช้าๆมันกระดิกหางเบาๆก่อนจะซุกหัวเข้ากับมือของเธอ มันรอดแล้วและมันก็มีบ้านที่แท้จริงสักที จบบริบูรณ์